ถามว่ายากเคสไหน จริงๆแต่ละเคสไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็มีเคสหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยทั้งผู้ชายผู้หญิง เคสที่ผู้ชายไม่มีอสุจิ
อ่า
ปกติผู้หญิงเหนื่อยอย่างเดียว
อ๋อ อ่า
แต่ว่าปกติเวลาเคสที่มัน คือเราก็หวังว่าเหมือนผู้หญิงน่าจะ clean กันเหมือนหมายถึงผู้หญิงน่าจะแบบอายุน้อยๆไม่มีปัญหาเราไปยากกับผู้ชายอย่างเดียวปรากฏว่าเคสเนี้ยผู้หญิงก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่โลกนี้ไม่ยุติธรรม
อืม
คือยากทั้งคู่ คือผู้หญิงอายุไม่เยอะเอ้ย35ค่ะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าไข่อะน้อยกว่าอายุ
อืมอืม
ไข่มีปัญหาด้วยจริงๆเขาเคยรักษาที่อื่นมาหลายที่แล้ว
อืม
แล้วก็ผู้ชายอะปล่อยออกมาไม่มีน้ำอสุจิ
ไม่มีน้ำ
พูดผิดไม่มีตัวอสุจิ ก็คือ azoospermia ไม่มีตัวอสุจิเขาก็
อ่ะ
คือจากมาจากที่อื่นหรืออะไรเงี้ยแล้วที่อื่นก็ทางด้านไปใช้สเปิร์มบริจาคแล้ว
อืมอืม
เหมือนพยายามไปฉีดเชื้อน้ำเชื้อโดยใช้สเปิร์มบริจาคเพื่อหวังในการตั้งครรภ์แต่ว่าทำไปหลายรอบก็ไม่ติด อ่ะไม่เทไม่ได้เทตอนแรกไม่ได้เทก็คือเหมือนแบบปรึกษาเราคิดว่ามันน่าจะไม่ได้จากเชื้อตัวเองเพราะปล่อยเราไม่มีตัวอสุจิ ก็ข้ามไปแบบ ฉีดเชื้อไปทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งฉีดเชื้อไปน่าจะแบบ 3-4 รอบเลยเราก็ไม่ติด
อืม
ก็คือแบบเอ้ยเชื้อคนอื่นก็ไม่ได้เราก็ท้องไม่ได้อ่ะพอมาปรึกษาที่เราเราก็ประเมินกันใหม่
อืม
ถามว่าผู้ชายที่ปล่อยน้ำอสุจิออกมาเราไม่มีตัว ในบางกลุ่มก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้ตัวจากการผ่าตัดล้วนค่ะ บางกลุ่มนะไม่ใช่ทุกคน
ที่เรียกว่าเทเซ่
เทเซ่ก็คือการกรีดแล้วผ่าลูกอัณฑะ
อ่ะ
เพื่อไปเอาตัวอสุจิในคลัง ถามว่าวิธีนี้โอ้โหประสบความสำเร็จทุกเคสไหมต้องบอกว่าไม่จะถ้าเคสประมาณนี้เราจะวินิจฉัยก่อน
มีไหมมีภาพ
ใช้คำว่านัดผู้ชายมาตรวจมาผ่าก่อน ว่าตรวจว่ามีตัวไหมเราจะได้ไม่ต้องกระตุ้นไข่ผู้หญิงก่อนไง
อ่ะ
เพื่อความ safe อันนี้ก็คือมาตรวจพบว่ามันมีตัวอยู่บ้าง0 ถึง 1ตัว อ่ะต้องบอกว่าเวลาผ่าตัดมันน้อยมาก แต่เรามีลุ้นในการที่เราจะได้ตัวเราเองไงคะอ่ะเขาผ่าตัดพอได้ตัวปั๊บเราก็แช่แข็งรอไว้
อืม อืม
แช่แข็งอสุจิรอไว้ แล้วก็ผู้หญิงก็กระตุ้นไข่ไปไข่ก็ได้ไม่เยอะมาก
อืม
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคุณภาพของไข่เหมือนกัน แล้วก็วันที่ผู้หญิงเก็บไข่ปั๊บเราก็แผนว่าเราจะละลายอสุจิ กลุ่มที่เราแช่แข็ง0ถึง 1ตัวนี้ออกมากดละลายออกมาใช้ไม่ได้ เวลามันโดนการแช่แข็งอ่ะมันก็อาจจะมีปัญหาในการตื่นขึ้นมาของมันเอาประมาณเนี้ยมันไม่ฟื้นมันไม่วิ่ง ผู้ชายก็ต้องโดนผ่าอีกรอบหนึ่งในวันนั้น ก็เป็นเรื่องที่มันน่าเศร้าเหมือนกัน คือแต่มันเกิดขึ้นได้ ก็คือผู้ชายโดนผ่าสองรอบเจ็บพอๆกับผู้หญิงก็โดนผ่าอีกรอบนึงแล้วก็ได้ตัวอสุจิมา0ถึง 1เหมือนกัน ปฏิสนธิอะไรไปเรียบร้อย ไปถึงตัวอ่อนวันที่5ตรวจโครโมโซม คือผ่านแค่ตัวเดียว
อืม
ผ่านดีใจมากเลยนะเพราะผ่านแค่ตัวเดียวเพราะว่าโอกาสไม่ผ่านมันสูงอ่ะเพราะผู้หญิงก็ไข่น้อยแล้วมีปัญหาเรื่องอายุเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย คือต้องบอกว่าเหมือนเป็นใช้คำว่าตัวอ่อนทองคำเหมือนกัน